มาดูการเคลื่อนไหวของเห็ดยักษ์วันที่เท่าไหร่วันที่5นะครับ วันที่5ของเห็ดยักษ์ เริ่มที่จะโรยแล้วครับ เริ่มแก่เต็มที่แล้ว เริ่มแก่ เริ่มจะแก่เต็มที่แล้ว เห็ดยักษ์ ดอกเริ่มจะบานขึ้นทุกทีทุกทีทุกที